ขอถามสักทีว่าน้องคนดีละอยู่ไหนละน้อง เห็นยิ้มหน้ามองหรือว่าน้องละเป็นเด็กสงขลา เห็นยิ้มหวานหวานหรือว่าน้องเป็นสาวยะลา รอยยิ้มบาดตาบาดใจน้องรู้ไหมน้อง
ผิวพรรณน้องดีอยู่สวยหูจีละหรือสาวชุมพร หรืออยู่บ้านดอนคนงามสุราษฎร์ธานี หรือเป็นเด็กตรังส่วนมากอายุสวยพันนี้